สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ พวกัเรา
บ
Two Moon The Series ครับผม
Two Moon The Series
ครับ
อ่าแนะนำตัวครับ
นำตัว
ผมก๊อตนะครับผมรับบทเป็นหมอป่าครับ
ผมบาสนะครับผม <laughs> รับบทเป็นวายโยครับผม
มิ่งขวัญครับ รับบทโดยคิมมอนครับ
เอ่อคิดแคทครับรับบทโดยคอปเตอร์ครับผม
ผมเต้ครับรับบทเป็นโค้ชครับผม
ผมผมตีครับ ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับตีไม่มาตีวันนี้
ไหน ต้องติดภารกิจครับ
ไม่มี
เกี่ยวกับเรื่องเรียนนะฮะไปถึงเชียงใหม่เลย
อ่าครับ ก็นะครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงซีซั่นสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่
เฮ้ยตอนสุดท้ายตอนสุดท้าย
นะครับไม่ใช่ตอนสุดท้ายตอนสุดท้ายเราเล่นนะครับผมก็
โอ้โห
เบรกไม่ทัน
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมากระแสเราจริง ๆ แล้วเรามีกระแสมาตั้งแต่ casting แล้ว
ใช่ต้องบอกก่อนว่าเอ่อเอ่อซีรีส์เรื่องนี้ครับมี fanbase เป็นนิอ่าคนอ่านนิยายอยู่แล้วครับ ซึ่งทำให้เวลาเราไป
อ่า
casting เงี้ยก็จะมีคนมาสนใจแล้วก็ทำให้มีกระแสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจนตอนนี้นะครับกระแสแบบว่า
ครับ
peak จนถึงแบบว่า จุดสุดยอดแล้วครับผม
ครับคือมีแฟนคลับทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเยอะแยะ
ต่างประเทศครับผม
ครับแต่ที่ดีดีใจที่สุดนะครับ
มากหลาย ๆ ประเทศเลย
ดีใจมากเลยก็คือเอ่อเราได้รู้ว่าเอ่อคนที่รักเราแบบจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าบางคนที่ติดตามเราตั้งแต่
ใช่
casting นะครับ ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะฮะใช่ครับ
ใช่ เวลาพิสูจน์เนาะว่ารักจริง
ใช่ครับเขาก็คงติดตามเราไปเรื่อยจนเรามีลูกครอบครัวเลย
เฮ้ย
ไม่ขนาดนั้น
อ๋อ
อ่ะ
ครับผม อี พี พิเศษก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับที่เราอยากจะทำเพื่อขอบคุณแล้วก็ตอบแทนสิ่งที่แฟนคลับให้กับพวกเรามาทั้งหกคนนะครับผมก็คิดว่าอาจจะเป็นกิจกรรมจิ้นๆฟินๆเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ติดตามกันใน อี พี พิเศษครับผม
ผมคงจะเลือกคบพี่โฟนครับ เพราะว่าเขาเป็นคนดู ถ้าเกิดว่าเรามีผู้หญิงที่จริงใจนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าตรงไปตรงมาอย่างเงี้ย ผมน่าจะเลือกตัวละครตัวนี้ครับ
ครับผมส่วนผมน่าจะเลือกคบเออหมอบีมครับผมเพราะว่าหมอบีมเป็นคนขับรถตลอดเวลาครับผม
อ่าแค่นั้นแหละนะ
<laughs> ไม่ก็แบบว่าดูแลเพื่อนยังไง
ครับ
อ่า
หมอบีม
ผมก็จะเลือกคบหมอบีมเหมือนกันนะครับ เหตุผลเดียวกันเลยครับ เพราะว่าเขามีคนขับรถให้แล้วก็เขาเป็นคน take care เพื่อนครับผม
เออเจ้าชู้ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยง
ไม่เกี่ยวดูไม่ค่อยเจ้าชู้เนาะในเรื่องดู
ไม่ไม่เกี่ยวไหม
take care เพื่อนมากกว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ฮะ
เอาผมเหรอ <laughs> ก็ผมก็จะเลือกคบพี่โฟร์ครับผม เพราะว่าพี่โฟร์อารมณ์แบบรักใครรักจริง
อ่า
รักใครรักจริงแบบ อืมมากอ่ะ ใช่ในความรู้สึกของพี่โฟร์มัน
อืม
นั่นแหละ ต้องดูในซี
อ่า
คน
รีส์นะครับ
ต้องไปดูในซีรีส์
เป็นคนจริงใจรักจริง
ใช่ใช่
เด็ดเด็ด
อ๋อของของเต้ก็จะเลือกวายโยครับ เพราะว่าวายโยในในซีรีส์เนี่ย เป็นคนที่แบบ น่าแบบ น่าดูแลมากอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราสองตัว character เราสองคนไม่มีหน้าครบเลย ไม่มีใครเลือก
คนนึงก็หัวเราะคนนึงก็กวนตีน
โอ้
อ๋อพี่ก๊อตเลยครับ
อ่าโอเค เอ่ออยากจิ้นกับโฟร์แล้วกันครับ มันดูมันดูเป็นแบบว่าคู่ที่แบบ
รถถังชนกัน
มีความมีความแปลกนะฮะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าลองมาจิ้นกันดูน่าจะน่าจะ
งัดกันบ่อยแล้ว
อ่า
ใช่จิ้นกันบ้างทะเลาะกันบ่อยไงครับในซีรีส์แล้วก็เออน่าจะมารักกันบ้างอ่า
อ่า
อ่าสำหรับผมนะครับผมก็จะจิ้นกับนี่นะครับมิ่งขวัญ
อ่าอ่าอ่า
ใช่เพราะว่าด้วยความสนิทใช่แล้วก็แบบ
ใช่
ก็เป็นเพื่อน
ความเป็นเพื่อน
เพื่อนกันครับ
อ่า
ก็จะอยู่ด้วยกันได้แบบ
เพื่อนกัน
ยังไงก็ได้อะ
ครับ
ชิว
ครับตัวมิ่งขวัญเองนะครับถ้าให้วิเคราะห์จากจากลักษณะนิสัยก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้คบกับคิทแคทเนี่ยก็น่าจะคบกับ เอ่อวายโยเหมือนกันเพราะว่าเหมือนทั้งมหาลัยรู้จักสนิทกันอยู่แค่สองคน
วายโย
มีเพื่อนกันมีเพื่อนกันอยู่แค่นี้ฮะ
ไม่มีเพื่อน
มีเพื่อนกันอยู่แค่นี้ครับผมก็น่าจะสนิทที่สุดก็น่าจะเป็น
ๆแต่รักกันรักกัน
ใช่
ครับส่วนสำหรับผมเองก็น่าจะน่าจะจิ้นกับครับ
ขอบคุณครับ
ยังยัง
ผม
อ้าว
น่าจะจิ้นกับหมอบีมครับผม
สามพีไม่ได้เหรอสนิทกันสามคนเนี่ย
ฮะ สามคน
สามคนเลย
คือยังไงพี่
หัวหัวสองเมียหนึ่งเมียหนึ่งหัวสอง
เอ้ยอย่าเลยพี่
เหรอ
มันจะเกินไปหน่อย
อ่าโอเค
ครับผมก็น่าจะเป็นหมอบีมครับผมเพราะว่านั่นแหละครับก็ด้วยความเหมือนกันครับผมเหมือนทางมหาลัยอยู่กันแค่สามคนนะครับผมส่วนหมอป่าก็ไปอยู่กับน้องโยแล้วเราก็เลยเหมือนอยู่กันสองคนตลอดเวลาครับผม
ของเต้ก็อยากลองลองจิ้นกับมิ่งดูครับเพราะว่า
<laughs>
เออเพราะว่าเป็นวิทย์วะเหมือนกันด้วยเออแต่
อ๋อวิทย์วะใช่พี่รุ่นน้อง
มี moment อยู่บ้างใช่ไหม ก็เลยอยากอยากลองดูว่าถ้าเกิดว่าจิ้นเป็นยังไง
พี่รุ่นน้องพี่รุ่นน้อง
ครับ ก็พวกเราเอ่อมีโชว์พิเศษมาฝากแฟนๆแน่นอนครับ จะได้เห็นพวกเราทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำกันมาก่อนนะครับ
ใช่
พวกเราจะเอ่อทำอะไรกันนะ
ทำอะไรครับ
ผัดไข่เจียว
โหนตัวลงมาครับ
ผัดไข่เจียวทำ
ใช่เราจะ
ทอด
กับข้าว
โหนตัวมาจากโชว์ดีซีนะครับชั้นบนสุดลงมาเปิบ
ไข่เจียว ใช่ครับผมเอาไม่ประเด็นคือใช้หัวลง
เอ้ยคุยคุยกับบาสที
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ต้องรอติดตามผมเป็นเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์แน่นอน
รับรองว่าพิเศษแน่นอนครับ
เป็นโชว์ที่พวกเราไม่เคยโชว์กันครับ
คุ้มค่าแน่นอน
ใช่ครับ
ครับ
คุ้มค่าบัตรแน่นอนจริง
เวลาเราจะไปประเทศไหนเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมตัวแล้วก็ศึกษาแต่ละประเทศนั้นๆเป็นอย่างดีใช่ครับ
เราจะเรียนภาษาประเทศนั้นเป็นเวลาหนึ่งเดือนครับให้เราพูดแบบคล่องแล้วเราก็จะไปพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
อ่าลองขอขอประโยคตัวอย่างสิ
อ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนเงี้ยเราก็มีเตรียมบทเพลงเป็นเพลงจีนไป
อ่า
อ่าไปร้องที่อะไรอย่างนั้นนะครับผม
แล้วถ้าเป็นฟิลิปปินส์นะครับ
พี่ก็จะ
เป็นเพลงสากลเพลงสากล
อาจจะร้องเพลงสากลเพราะพี่ปิงเขาเป็นภาษา international
จะมีเพลงสากล ใช่
อ่า
ภาษาอังกฤษภาษาอะไรอย่างงี้ โอ้
โอ้ย
โอ้
ย
เก็บ
ย
เก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ
ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับ
อุ๊บ
อุ๊บไว้ก่อน
จริง ๆ แล้วก็อ่ะจริง ๆ แล้วก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ เราก็แค่เหมือนทำเขาเรียกนะเวลาเราออกจากบ้านอย่างเงี้ยเราก็แค่ต้อง look good นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่นั้นเองแต่ส่วนอย่างอื่นก็ปกติครับ
อะไรลุกครับ
อะไรลุก
เราก็ต้องแต่งตัวดูดีไงหมายถึงว่า
อ๋อ look good look
อ๋อ
อ๋อ
good look good
look good
ดู
ได้ยินเป็น
looking good
look looking good อะ you know
ได้ยินเป็นลุกกุ๊ก
looking
เออ
looking good look good
ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นรับกู๊ด
อันนี้ลุกไง
โอเค
โอเค
อะไรสงสารพี่เขาเถอะตอนเป็นตอนเป็น
ตอนตั้ง
อ่าอ่าอ่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนที่พี่ก๊อตบอกเวลาออกบ้านก็ต้องดูดีนิดนึงเพราะเราก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นครับผม
อ่าพี่พี่พี่โฟร์ฮะ
ของเต้ก็เหมือนกันครับเพราะว่าตัวเต้เดิม ตัวเดิมเนี่ยจะเป็นคนไม่ไม่ค่อยแต่งตัวเลยก็ต้องพยายามใกล้ไปฮะ พยายามแบบ เฮ้ยดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็สำหรับตัวคิมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็
ครับผม
จากที่เคยเดินตลาดได้อย่างสบายๆตอนนี้ก็มีคนชื่นชอบขึ้นก็อย่างอย่างทุกคนแหละครับ
ก็ยังเดินได้ตลาดเหมือนเดิม
ก็ต้องปรับปรุงตัวเองครับแต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยอะไรก็ยังเป็นคนคนเดิมพวกเราทุกคนก็ยังเป็นเด็ก
ใช่
ใช่
ซนๆเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ครับผมก็ยังน่ารักสดใสเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไร
ครับผม
เดี๋ยวนี้เดินตลาดเป็นไง
เดิมเหมือนเดิม
แตกครับผม
เป็นยังไงครับผม
แตกครับแตกครับจิ๊บแตกครับผม
อะไรอะไรแตก
เออส่วนผมก็ก็ถือว่ามีแบบว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอะเนาะเพราะว่าคนรู้จักพวกเรามากขึ้น ออกไปข้างนอกก็จะแบบมีคนแบบทักทายเหมือนเจอเพื่อนใหม่ตลอดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีครับผม
ง่วงครับ
ใช่ครับก็รู้สึก <laughs> อบอุ่นมากครับผมจริงๆจริงๆชอบมากนะครับเวลาเราไปงานแล้วเราแบบเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบกำลังใจดีๆครับผมเวลาที่เราเหนื่อยอะไรเงี้ยเราจะเจอแฟนคลับเราก็จะหายเหนื่อยรู้สึกเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งรู้สึกเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งครับ
ใช่มันเติมพลังเวลาเจอแฟนคลับครับผม
อันนี้คือจะกระโชกชะโงกไปเพื่อ
ให้มันเสียงดัง
บ้าน
อ๋อโอเค
โอเค
โอเค อันนั้นคือความรู้สึกเป็นตัวแทนครับผม
ก็คงถ้า ยังมีผู้ใหญ่ใจดีจ้างเราอยู่นะครับเราก็จะทำตรงนี้ไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเรามีพื้นที่ในการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยเราก็ ยินดีทำต่อไปเรื่อยๆครับผมอย่างอย่างของอย่างพวกเราทั้งห้าคนหกคนอ่ะ
ครับผม
ในปีนี้เราก็ยังมีเดินสายกันอะไรเงี้ยครับเราก็น่าคือแผนจริงๆมันก็คือเป็นแผนของเราอะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าจริงๆเดินสายก็ต้องเตรียมตัวเยอะแล้วนะ
ใช่
ใช่
ครับ
ใช่
ครับ
ทั้งปีเลยใช่
ครับ ใช่
แล้วก็ตอบทุกคนก็ได้
ก็ ก็ สำหรับผมถ้าได้มีโอกาสได้ทำต่อมีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสผมก็ ก็คงจะทำต่อครับเพราะว่าเป็นความฝันว่าอยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้
ใช่เขามีความฝันนะมี
มองพี่ทำไม
ก็
โก
มองกล้องสิ
ก็จะตั้งใจครับผม
ครับผม
แล้วก็จะตั้งใจให้สมกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสครับผม
ของเต้ก็เหมือนกันครับก็คือถ้าแบบมีผู้ใหญ่ให้โอกาสก็อยากแบบ อยากพัฒนาตัวเองอยากได้ลองบทบาทใหม่ๆอยากอยากรู้ว่าเราจะเล่นได้แค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ลองเป็นรับดูบ้าง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผมก็คิมก็คง ถ้ามีโอกาสในวงการบันเทิงก็คงอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็เก็บตังค์สักก้อนหนึ่งในวันที่รู้สึกอิ่มตัวก็คงจะอยากจะทำธุรกิจเล็กๆที่เป็นสิ่งที่ตัวเองรักครับสักหนึ่งอย่างนั่นเองครับ
ครับผมส่วนผมก็ตอนนี้อายุยี่สิบใช่ไหมครับถ้าจบไปสามซีซั่นก็น่าจะประมาณยี่สิบสองก็คิดว่าน่าจะยังไม่แก่เกินที่จะเล่นอะไรต่อๆไปได้
อันนี้ว่าคนอื่นหรือเปล่า
เออ
เปล่าครับผมพูดลอยๆครับผมใครอยากรับรับสิครับผม
พี่คิมไว้จบซีซั่นสามก็ประมาณสามสิบพอดี
ไอ้บ้าใช่ใช่ไหมใช่เคียงนะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหรอ
มั่ว
ยี่สิบเก้าพี่
ไม่ใช่ สิบเก้า
เออคำถามต่อไปเลยครับผม
<laughs>
ก็อยู่เราต้องถามเราจะถามเขาก่อนว่าเขาอยากให้เราทำอะไร
นี่
นี่ เราก็ทำได้ทุกอย่างครับผม
วันนี้ผิวอ่ะ
เราเรียกว่าแล้วแต่
ใช่แล้วแต่ครับเราจะเป็นเหมือนแบบว่า
แล้วแต่แล้วแต่
เป็นแฟนเขาวันหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้ย
โอ้ย ครับ
ตามใจเขาทุกอย่าง
ตามใจตามใจ
ทำได้ทุกอย่างนะยกเว้นเรื่องเงินนะครับ
อ่ะครับ
ครับก็ต้องเอาใจครับเพราะพี่ๆก็ช่วยเรามาเยอะแล้วเราก็ต้องเอาใจพี่ๆบ้างใช
อืม่
ของของเต้ก็อยาก แบบให้อยากเขาอยากไปไหนก็อยากพาไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้ทุกคนแบบว่า support เรามากๆแล้วเราแบบบางทีรู้สึกตอบแทนได้ไม่หมดอะไรเงี้ยเหมือนเอ้ยอ
ใช่
ใช่
ยากจะทิ้งวันหนึ่งให้เขาพาอยากไปไหนไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อยากไปเที่ยวสวนสนุกกับพี่ๆไง
อ่าเที่ยวสวนสนุกใช่ไหม
เอ อไปเล่น
อ่างั้นทุกคนได้เที่ยวสนุกสนานแล้วผมก็คงอยากพาไปทำบุญมั้งครับ
นี
อ่
ครับผมอ่าทำบุญ
่
า
ใจบุญนะฮะ
เพราะว่า ปกติปกติเราไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสทำบุญไงเราก็อยากหาทำบุญกันนะ
ตบมือ ใช่
เดี๋ยวเราก็จะมีไปทำบุญกันใช่ไหมครับ
ไหว้พระ
เหมือนกันนะครับทำบุญครับตอนเย็นเข้าเผา ผมล้อเล่นนะ
มามามาเอาของคุณเอาของคุณดีๆเอาของคุณดีๆ
ต่อไปไป ครับผมก็ก็ก็คิดเหมือนกันว่าเออน่าจะมีโอกาสแบบไปแบบทำงานบุญแบบว่า หรือว่าแบบว่าเข้าแบบพวกแบบบ้านเด็กบ้านบ้านพักคนชราอะไรอย่างเงี้ยครับแบบก็ไปร่วมทำบุญกันอะไรอย่างงี้สนุกสนาน
คุณก๊อปผมหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้ก๊อปพี่พี่เข้าวัดไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สองคนนี้เขาสายบุญนะครับสายบุญ
ครับ
จริงๆสายบุญทุกคนนะครับผม
ใช่
ครับผม
บุญหล่นทับ
ถ้ามีโอกาสก็อยากทำเหมือนกันทำบุญ
ครับ
ชอบแบบเอ่อ
ครับเพราะเป็นคนไม่ค่อยมีบุญ
ชอบทำบุญกับนี่นี่ก็ชอบทำบุญกับโคนะครับผม
ปล่อย ใช่ครับโคครับโคโยตี้ครับ
เนี่ย ดึกๆนี่ปล่อย
โอ้โห
มาต่อครับผม
ตัดออกนะฮะ
ภาษาจีนภาษาจีนใคร
เอาภาษาไทยก่อนภาษาไทยก่อนเอาภาษาไทยก่อนมันจะได้รู้ไกด์ไงว่าจะพูดยังไง
อาภาษาไทยก่อนแล้วกันผมเป็นตัวแทนภาษาไทยนะครับผมก็นะครับผมเรามี แฟนมีตในหลายประเทศเลยนะครับยังไงก็อยากให้แฟนคลับต่างประเทศทุกคนเฝ้ารอพวกเรานะครับพวกเราตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจไปพบกับทุกคนมากๆยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราทั้งหกคนด้วยนะครับพวกเรา
ครับผม
อยากจะไปเจอทุกคนจริงๆครับ
ครับผม
ภาษาจีน
Uh, so
อังกฤษครับอังกฤษครับ
อ๋อภาษาจีนก่อน
พูดอะไรดีวะ So we are gonna have uh, our fan meeting in many countries, so stay tuned.
ครับแล้วไม่ดูมองด้วย
ดีมาก เซเซดูนะครับผมครับผมต่อไปจะเป็นภาษาจีนนะครับผม我们不见不散我等你们哦ครับผม
โอ้ต้องแบบลากเสียงเลยเกาหลีเกาหลี
กกมันนายโย
อ่านี่เกาหลีเกาหลี
อิจิมาเซโย
ลากเสียงลาก
กกกมันนายโย อิจิมันเซโย
มานี่มานี่วาชูเชโย ครับผม
มานี่มานี่มาเซโย
เต้เต้ฝากภาษาภาษาอะไรหน่อย
ภาษาฟิลิปปินส์พี่
เอาจัดไป
ไม่ได้สิ
เอ๊ะภาษามาเลเซีย
ไม่เป็นไรหรอก
ผ่าน
ผ่านครับผม
บ๊ายบาย
พี่เขารีบพี่เขารีบพี่เขารีบพี่ก็ต้องรีบไป
ภาษาไทยภาษาไทย
พี่เขารีบบ๊ายบาย
สัมภาษณ์ต่อบ๊ายบายครับเจอกันครับ
มานี่มานี่วาชูเชโย